สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งต้นเอ็นอ้าครับพี่น้อง อันโบราณพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเพิ่นพาเอิ้นจังซี่ บ่รู้ว่าไผเคยเห็นบ่ครับนี่ อันนี้ก็คือต้นเอ็นอ้าพี่น้อง เนี่ย หมากนี่คือเวลามันสุกมันจะอ้าจังซี่พี่น้อง เดี๋ยวบ่รู้ว่าจะชัดบ่ พี่น้องจะเห็นชัดบ่นี่ เนี่ยเวลามันสุกจะเป็นจังซี่แหละพี่น้อง กินแซ่บพี่น้องนี่ ตะกี้ตอนเป็นเด็กน้อย เวลาเข้ามาป่านี่ผมก็จะกินประจำ เห็นบ่พี่น้อง คือต้นเอ็นอ้า มันจะมีอยู่สองสามสีแหละพี่น้อง เท่าที่เคยกินอยู่นี่เนาะ มันจะมีแบบนี้ ออกเป็นเนื้อสีส้มๆ แล้วก็สีม่วงๆ จักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าตรงนี้ก็คืออนุรักษ์ไว้พี่น้อง บ่รู้ว่าไผเคยเห็นบ่ นี่ผมจะถ่ายให้เห็นชัดๆ เนี่ย ต้นเอ็นอ้าพี่น้อง นี่ก็คือผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งที่หลายๆ คนอาจจะบ่เคยเห็นหรือลืมไปแล้วพี่น้องนี่ ต้นเอ็นอ้ากินได้พี่น้องนี่ นี่กินได้ เวลามันสุกจะเป็นจังซี่พี่น้องนี่ มันจะอ้าออกจังซี่แหละ คือต้นเอ็นอ้า เนี่ย สัญลักษณ์ใบก็จะเป็นจังซี่แหละพี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่สัญลักษณ์ใบของมันนี่ จะเป็นจังซี่แหละ สวนป่ามีหลากหลายพี่น้อง อนุรักษ์ไว้เพื่อลูกหลานได้เบิ่ง เฮาอาจจะบ่มักกินคือสมัยก่อนพี่น้อง สมัยก่อนเข้าป่าหาโน่นหานี่ เวลาเมื่อยเฮาก็จะกินพวกนี้แหละแทน เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่ง แต่ว่าสมัยนี้ก็บ่ค่อยได้กินคือเก่า แต่ว่าก็อนุรักษ์ไว้พี่น้องนี่ กินได้ รสชาติหวานพี่น้องนี่ ต้นเอ็นอ้า บ่รู้ว่าไผเคยเห็นหรือเคยกินพี่น้อง เห็นบ่นี่ ขนาดอยู่ตรงพุ่มเอ็นอ้าเนี่ยก็มีหลากหลายเด้พี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย อยู่ข้างล่างนี่ก็ส่องฟ้าพี่น้องนี่ คือบ่แม่นว่าเอาไว้ คือมันหลายนะทุกส่วนของตรงนี้ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย ส่องฟ้าตรงนี้ เห็นบ่ มันนกพี่น้องนี่ก็อยู่จังซี่ละ อันนี้ก็เหง้าต้นบกพี่น้องนี่ เหง้าต้นบก เห็นบ่ มาทางฝั่งนี้ก็เป็นกล้วยนวลนะพี่น้อง ตรงนั้นก็เป็นผักหวานนะพี่น้อง เห็นบ่นะ ผักหวานก็เป็นลิ้นจี่อยู่ตรงนั้นนะ คือของป่าเฮาก็อนุรักษ์ไว้พี่น้อง ก็คือว่าพี่น้องบ่เคยเห็นก็ตามช่องผมไว้ครับพี่น้อง จะมีผลไม้ป่าแปลกๆ สมัยพี่น้องอันบางคนอาจจะบ่เคยเห็นเนาะครับ แต่ว่าอยู่บ้านในระบบนิเวศ ในสวนผมนี่ยังดีอยู่พี่น้อง ก็มาถ่ายทอดให้เบิ่ง อันนี้ก็คือต้นเอ็นอ้า เบิ่งคักๆ ชัดๆ พี่น้อง เห็นบ่ อันใบสอยๆ นี่คือศัตรูมันก็คือแมงต่างๆ แหละพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ค่อยได้มาทำลายหมากมันจังซี่พี่น้องนี่ กินได้แซ่บพี่น้อง เข้าป่าได้กี่กิน แต่ว่าสมัยนี้ก็บ่กินเนาะครับ ก็คือกินก็กินได้แหละ แต่ว่าก็บ่อยากกินครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ เพียงแต่มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่แหละพี่น้อง สัญลักษณ์เวลาสุกก็คือจะเป็นจังซี่แหละต้นมัน เดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆ ก็มีหลายต้นพี่น้อง แต่ว่าก็เจาะจงตรงนี้แหละให้พี่น้องเบิ่ง นี่ก็คือผลไม้ของภาคอีสานเนาะครับ คันระบบนิเวศสมดุลเนาะครับ มันก็จะมีผลไม้ต่างๆ ก็อนุรักษ์ไว้ คันมองเยื้องไปทางนั้นก็จะเป็นต้นผักหวานพี่น้อง ผักหวานแล้วก็หวาย นี่แหละก็อยู่ใกล้ๆโซนกันเลยพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาใหม่เบิ่งแล้วก็ คันอยากเบิ่งของแปลกๆ หรือผลไม้ต่างๆ ของป่าที่พี่น้องบางคนอาจจะบ่เห็น อาจจะบ่รู้เนาะครับ ก็ติดตามผมไว้ครับพี่น้อง รับรองบ่ผิดหวัง ผมก็จะมาถ่ายลักษณะนี้ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะครับ อันนี้ก็คือต้นเอ็นอ้า แซ่บครับพี่น้อง เข้าป่า หิวก็ต้องกินนี่แหละพี่น้องนี่ แซ่บ แต่ว่ากินหน่อยกินหลายดีบ่ดี อันนี้บ่รู้ เพียงแต่ว่าวิถีชีวิตเนาะครับ วิถีชีวิตแต่กี้เข้าป่าเวลาหิวฮ้อนก็กินดับกระหายได้พี่น้องนี่ พี่น้องบ่เคยเห็นก็เบิ่งเอา เบิ่งแล้วก็ เออ มันเป็นลักษณะนี้ เคยเห็นบ่หรือบ่เคยเห็นบ่ก็คอมเมนต์ไว้ ผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์ไว้เด้อครับ อยากเบิ่งลักษณะต้นอันใดที่เคยเห็นได้ยินชื่อก็คอมเมนต์ไว้ครับ เดี๋ยวผมก็จะหาถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ สำหรับอยู่ตรงนี้บอกเลยว่ามีเกินร้อยอะพี่น้อง สิ่งที่พี่น้องเคยเห็นแต่ได้ยินแต่ชื่อบ่เคยเห็น เดี๋ยวผมก็จะถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ สำหรับอันนี้ก็คือจั่งเห็นนี่แหละพี่น้อง เอ็นอ้า แซ่บครับพี่น้อง คันเคยกินก็จะรู้ เนี่ย คันมันบ่ทันแก่บ่ทันสุกก็จะเป็นลักษณะนี้หมากมันนะ ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ เนี่ย คันสุกแล้วมันก็จะอ้าได้พร้อมกินแล้วเนี่ย แซ่บ เนี่ยสัญลักษณ์ใบพี่น้องเบิ่งชัดๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้พี่น้อง อาจจะได้ความรู้หรืออาจจะเห็นในสิ่งที่พี่น้องบ่เคยเห็นได้ยินแต่ชื่อนะครับพี่น้อง ถ้าพ้อกันคลิปหน้าครับ